กระบวนการตรวจทางพันธุกรรม หรือทางกรรมพันธุ์ของเรานะครับ มีการตรวจหลักๆในระดับ ดี เอ็น เอ อยู่ สอง กลุ่มใหญ่ๆ ภาษาทางการแพทย์เราเรียกว่า Whole Genome Sequencing และ Whole Exome Sequencing Whole Genome Sequencing เป็นการตรวจรหัสพันธุกรรมของการแกะระดับจีนทั้งหมดในร่างกาย ต้องมีประมาณ สามพัน ล้านโค้ดนะครับ แต่ว่า Whole Exome Sequencing เนี่ยมีประมาณ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ข้อมูลหลักในการที่จะเอามาปรับใช้กับกระบวนการดูแลสุขภาพ เราจะใช้ Whole Exome Sequencing เป็นหลัก เนื่องจากว่าสามารถที่จะอธิบายถึงกระบวนการการดูแลสุขภาพตั้งแต่ลักษณะของอาหาร การออกกำลังกาย การพักผ่อน ความเครียด การตอบสนองต่อยา และความเสี่ยงต่อการเป็นโรคร้าย ถ้าเราทราบพิมพ์เขียวของชีวิต โดยการทำ DNA Testing ที่เหมาะสม และสามารถปรับการใช้ชีวิตหรือสมดุลทุกอย่างให้ใกล้เคียงกับกรรมพันธุ์ของเรา จะเป็นสิ่งที่ยืนยันการดำรงชีวิตให้มีความยั่งยืนที่มีคุณภาพได้ครับ